คนเรามัน number one น่ะเนาะ เมื่อธนดลเพื่อนรักเดินทางไปโอดิโอก็โพสสิจ้า เดินทางปลอดภัยนะ อย่าลืมของฝากต้องพรีเมียมด้วยเด้อ เอ็นดู คง บอกธนดล ใดๆ คือถ้าธนดลคนเดียวก็ไม่ทำค่ะ เอาคนมาอ้างด้วยเฮียเบิ้ลอย่างเงี้ย พี่โหน่งอย่างเงี้ย ได้นะ ได้จ้ะ โอเค โอเค ก็ได้ ไม่ได้ เราจะไม่โยง เราจะไม่คิดว่าเป็นธนดลคนเดียว ดูลุคการแต่งตัวไปต่างประเทศเขาค่ะ หล่อมาก หล่อมาก นางหล่อค่ะ แล้วก็ใดๆ ก็แบบว่า วอนผู้จัดด้วยนะทุกคน วอนผู้จัดให้จ้างคู่ด้วยนะ อยากไปกับเพื่อนไง FC แซวบอกไปเที่ยวกันสองคนก็ได้ บอกไม่มีเงิน เธอไม่มีแล้วใครจะมีจ้าพ่อคุณ เนาะ เอ็นดูอ่ะ หล่อ ชอบอ่ะ คน number one อ่ะ โพสต์เลยจ้ะ เอาซี แท็กหาเลย เดินทางปลอดภัยนะ น่ารัก ไปหลายคนไม่ต้องกลัวโดนแซวไงทุกคน ถ้าโดนแซวก็จะบอกว่า ไม่ได้บอกแค่นุกคนเดียว บอกเฮียเบิ้ลด้วย บอกพี่โหน่งด้วยอะไรอย่างเงี้ย พี่ป๊อปด้วยอะไรอย่างเงี้ย โดนแซวจะได้ไม่เขิน ก็มีตัวประกันเยอะ อุ๊ย นั่นแหละ ตามนั้น เอ็นดูอ่ะ น่ารัก หล่อเนาะ นุกหล่อ เสื้อตัวนี้เธอซื้อเอง เขาบอกว่า มี FC ถามเสื้อว่า เสื้อตัวนี้รู้ไหมว่าเป็นเสื้อของใครอะไรยังไงอะ นางบอกว่านางซื้อเองนะ อะไรอย่างเงี้ย เป็นเสื้อของทีแมนดาวไหมทุกคน เอ็นดู รีบบอกเลย ผมซื้อเองนะ FC บอกเขาก็บอกว่าไม่ได้ว่าอะไร เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะ ยาดมก็สีเขียวอะน่ารัก ลุคแบบลุคเอาใจหรือเปล่าลุคนี้ อุ๊ย ไม่พูดดีกว่า
บายบาย ไปสุวรรณภูมิกัน ฝากบอกนุ๊กหน่อย
เดินทางปลอดภัยนะครับ ทั้ง
แล้วก็
แล้วก็เบิ้ลปทุมราช แล้วก็พี่โหน่ง แล้วก็พี่ป๊อป แล้วก็ทุกคนเลยนะครับ เจอกันนะจ๊ะ
เจอกันนะจ๊ะ บายบาย เดี๋ยวบอกเกอร์ให้นะ เดี๋ยวรีบไป
เอ้า ไม่ใช่นี่หว่า ผมเดินทาง ขอบคุณบายบายนะครับ ที่อวยพรให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้มีโอกาส ก็พูดไว้นะตรงนี้เลยนะ FC ทุกคนนะครับ จ้างผมกับปายไปหน่อยนะครับ
เออ
มันจะได้ไปคู่ไง จะได้ไป
ไปเที่ยวกันเองก็ได้
จะได้ไปเที่ยว เที่ยวกันเอง เอาตรงไหมครับ ไปเที่ยวกันเองไม่มีตังค์ครับ
เธอไม่มีตังค์แล้วใครมีก่อน
เฮ้ย ผมพูดอย่างนั้นสิ นั่นแหละ ขอบคุณมาก
ซื้อขนมมาฝากเขาด้วย ไม่เจอ ได้แล้วนะคะทุกคนอ่ะตามประสงค์แล้วอ่ะกูเมื่อยแล้วนี่ ร้อน
ไป
หนูเรียกสิลูก
ไปใส่ ของน้ำของน้ำก็เขาจะเอานี่ไว้หรอกของน้ำก็ของน้ำ
ระวังนะระวัง
แล้วไปอย่างนี้เหรอ
ในไลฟ์บอกว่าอยากดู
ขอให้เอ้าไม่ใช่นี่หว่าผมเดินทาง ขอบคุณ ปายนะครับ ที่อวยพรให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้มีโอกาส ก็พูดไว้นะตรงนี้เลยนะ FC ทุกคนนะครับ จ้างผมกับปายไปหน่อยนะครับ มันจะได้ไปคู่ไงจะได้ไปเที่ยว
เที่ยว
เที่ยวกันเลยเอาตรงไหมครับไปเที่ยวกันไม่มีตังค์ครับ
เออไม่มีตังค์แล้วใครมีก่อน
ไม่ผมพูดอย่างนั้นสิ อะไรขอบคุณมากเพื่อนขอบคุณครับ
หันมาพูดทางนี้ด้วย
ขอบคุณมากนะเพื่อน เนี่ย
แรง ทำไมหนูไม่ใส่เสริมส้นมันนะวันเดียว
ถ้าได้ยินไม่ผิดเขาจะว่าผมเตี้ยใช่ไหม
ใครบอกเตี้ยหล่อจะตาย smart
มองไม่เห็นเลย
FC ตัวสูง
หนูอย่าพูดอย่างนั้นอายเขา
ไปมา
อายเขา เนี่ย หักคอยอยู่ หักคอยวะ ใจฟู
สวัสดีครับ